เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านพร้อมที่ดิน2งานติดถนนทำเลดีเดินทางสะดวกสบาย มีพื้นที่เหลือรอบบ้านครับไว้ปลูกต้นไม้พืชผักผลไม้ได้สบายด้านหน้าก็มีที่ว่างอีกเยอะครับทำประโยชน์ได้เยอะ จะต่อเติมทำสวนปลูกต้นไม้ได้เลยครับ ด้านข้างก็ติดถนนสาธารณะ ติดถนน2สายครับ2สาย ตัวบ้านยังสวยครับสภาพดีสวยงามสะอาด รอบๆก็ต้นไม้เยอะครับมีเพื่อนบ้านแต่ไม่แออัดนะครับพื้นที่ตัวบ้านก็เยอะแล้วแต่ก็อยู่บนแบบกระจายกระจายกันอีกด้วย โปร่งโล่งสบายครับลมโชยเย็นสบายต้นไม้เยอะอากาศดีใกล้ชิดธรรมชาติ ใกล้คลองน้ำครับลมโชยเย็นๆติดถนน2ด้านเลยนะครับ ไม่แออัดไม่อึดอัดแน่นอนครับ ตัวที่ดินก็ถมเรียบร้อยครับสูงๆสวยๆน้ำไหลไฟสะดวกเสาไฟต้นโตถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แปลงนี้อยู่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีท่านใดสนใจเข้าไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยจะนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อเจ้าของได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ